บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนะครับอิหม่ามสุกีสันสาคร อิหม่ามประจำมัสยิดอันซอริซุนนะห์ปากพยูนนะครับซึ่งในวันนี้เรานะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่นะครับอิหม่ามคณะกรรมการมัสยิด พี่น้องสับบุรุษนะครับแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนนะครับรวมทั้งเด็กนักเรียนคุณครูนะครับผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านเนี่ยร่วมกันจัดงานรวมน้ำใจ 100 ปีมัสยิดอันซอริซุนนะห์ปากพยูนนะครับเป้าหมายนะครับในการจัดงานทั้งนี้นะครับเพื่อจะต่อเติมนะครับอาคารเรียนที่ค้างอยู่ไว้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ซ่อมแซมหลังคามัสยิดนะครับซึ่งบรรยากาศในงานในวันนี้นะครับเราก็จะมีร้านค้าขายนะครับนาแม่ค้ามาขายของนะครับนาสร้างบรรยากาศด้วยกันนาเนื้อหาหลักในงานนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าโรงเลี้ยงนะครับโรงเลี้ยงหลักของเราก็จะมีขนมจีนนะครับชากาแฟขนมต่างๆนะครับมัสยิดเราเลี้ยงนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยร่วมกันบริจาคร่วมกันซอดาเกาะห์นะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเราเนี่ยนะอยากจะรวมญาติรวมพี่น้องรวมมิตรสหายรวมศิษย์เก่าสนป.ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและไฮไลท์ของงานนี้นะครับก็จะมีบรรยายพิเศษจากอาจารย์บรรจงมินกาซันนะครับแล้วก็อาจารย์มูฮัมหมัดสันมานนะครับซึ่งฮัมดุลิลละห์ครับภาพรวมงานเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับดูอาให้งานนี้เนี่ยประสบ ความสำเร็จนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ของงานนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันดูอาแล้วก็ร่วมบริจาคในงาน100 ปีของเราด้วยครับอินชาอัลลอฮ์นะครับขอเกริ่นทิ้งท้ายนิดนึงนะครับความเป็นมาของ100 ปีนี้นะครับก็เกิดจากชาวบ้านในชุมชนละแวกนี้นะครับเป็นชาวบ้านชาวเลนะครับมีเรือท่าเข้ามาสมัยก่อนเราได้สอบถามคนแก่นะครับคนเก่าๆแก่ๆอาวุโสในชุมชนเนี่ยว่ามัสยิดนี้เนี่ยมีมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้วนะครับเรามีเอกสารการมอบที่ดินเนี่ยตั้งแต่ปี 2478 นะครับแต่ว่ามีการวะกัฟมาก่อนหน้านั้นแล้วตามคำบอกเล่าของคนอาวุโสนะครับนะแล้วก็ที่มาตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็อินชาอัลลอฮ์อนาคตภาพจะเป็นอย่างไรก็ฝากพี่น้องร่วมดุอาให้กับเราด้วยครับอินชาอัลลอฮ์
มัสยิดอันศอริซซุนนะฮฺปากพยูน เป็นมัสยิดหลังแรกๆ ในตำบลปากพยูน ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ100 ปีที่ผ่านมา จากคำบอกเล่าของผู้อาวุโสหลายท่านในชุมชนแห่งนี้ ซึ่งมีเอกสารหลักฐานการส่งมอบที่ดินวะกัฟให้มัสยิด โดยนายกรณีสันบูกาเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2478 เป็นพื้นที่2 งาน 75 ตารางวา และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมัสยิดในปีพ.ศ. 2522 ตัวอาคารเดิมก่อนก่อสร้างใหม่ เป็นการก่อปูนอิฐแดงยกพื้นด้านในอัดทราย มีบันไดประมาณ 5 ขั้น หลังคาไม้ทรงไทย หลังจากนั้นได้มีการปรับปรุงใหม่เป็นอาคารแปดเหลี่ยม ซึ่งได้มีการใช้งานจนถึงปัจจุบัน
ก็วันนี้ไฮไลท์ของงานอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับนิทรรศการภาพเก่านะครับนะตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมัสยิดตั้งแต่ขุดหลุมแรกนะครับจนกระทั่งว่าดำเนินเรื่องราวมาสู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ฉายภาพสู่อนาคตนะครับ ครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้เช่นกันที่เรานำมาเสนอในโครงการครั้งนี้ก็คือโครงการแบ่งปันกันอ่านนะครับซึ่งเป็นโครงการที่เรายึดอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเรานะครับว่าอิกเราะห์นะครับในอายะห์แรกว่าจงอ่านนะครับจงอ่านเราก็อยากจะส่งเสริมนะครับพี่น้องในชุมชนนะครับเยาวชนและทุกท่านนะครับมาหยิบยืมอ่านหนังสือมัสยิดที่เราตั้งใจจะให้กับพี่น้องในโครงการนี้ครับ
วันนี้มัสยิดอันซอรุสซุนนะห์ได้มีโครงการนะครับให้พี่น้องได้หยิบยืมหนังสือได้ไปอ่านกันเชิญชวนพี่น้องนะครับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุนะครับได้มาหยิบยืมความดีที่นี่หนังสือที่นี่เรามีบริการพร้อมให้กับพี่น้องได้เปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับได้มาอ่านหนังสือได้มาทำความเข้าใจอิสลามได้มาเรียนรู้ให้ความรู้นั้นมันเป็นเสมือนพลังที่จะนำพาพี่น้องไปยังอาคิเราะห์ และก็พลังในการพัฒนาสังคมต่อไปในอนาคตและก็เป็นเสมือน ที่มาของตักวาและอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับมาร่วมกันเป็นกลไกหนึ่งให้อิกเราะห์เป็นจริงขึ้นมานะครับ